วัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็ก LAK นะทุกคน ก็ วันนี้นะผมเนี่ยจะเดินทางไปหาท่านยมนะทุกคนก็ได้ยินข่าวเหมือนว่าท่านเนี่ยจะเดินทางไปที่วิหารนะผมเนี่ยจะรีบเดินทางไปหาท่านยมกันเพราะว่ามีเรื่องที่จะต้องปรึกษากับท่านนะก็เรื่องราวมากมายเลยแหละก็เดี๋ยวไปรอฟังกันนะถ้า ผมเนี่ยได้เจอท่านยมแล้วนะไปรีบเดินทางไปดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะ เดี๋ยว นี่นะก็ ถึงวิหารเป็นที่เรียบร้อย ก็ เหมือนว่าผมเนี่ยจะได้ยินเสียงคน เดินไปข้างในอยู่นะเมื่อกี้แต่ไม่กล้าที่จะเข้าไปทักทาย เพราะว่ากลัว พวก ท่านเนี่ยอาจจะไม่ต้อนรับเราก็ได้นะ ก็ ตอนนี้ ผมเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะมาหาท่านยมนะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าท่านยมเนี่ยเหมือนจะเดินทางมาที่วิหารแห่งนี้อีกครั้งผมก็ไม่ได้เจอท่านเนี่ยถือว่าหลายวันแล้วก็นานมากเลยแหละ ก็วันนี้จะมาคุยกับท่านหน่อยนะทุกคน เนื่องจาก ไม่ได้เจอท่านหลายวัน ไม่รู้ว่าป่าเนี่ยท่านเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างสบายดีหรือเปล่านะ แล้วท่านนรสิงห์เนี่ย ก็ เหมือนได้ยินข่าวจากท่านยมอีกครั้งหนึ่งก็คือ ท่านนรสิงห์เนี่ยได้ไป เดินทางไปหาอาจารย์ของท่านแล้วนะ น่าจะไปขอโทษขอขมาอะไรหรือเปล่า ก็ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงเย็นนะ นี่ ได้มาอยู่บนวิหารแห่งนี้ก็ถือว่า สมบูรณ์มาก นี่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหน้าผานะ แล้วข้างล่างนะ เหมือนว่ามีบ้านเนี่ยหลายหลังเลยนะทุกคน นี่นะครับทุกคน ซูมให้ได้ดูใกล้ๆเลยนะ ทุกครั้งที่ผมมาเนี่ย บอกเลย ว่า ผมเนี่ยชอบมากๆว่ามันสวยอลังการ ถ้าเข้าไปข้างในเนี่ย บอกเลยว่า มันใหญ่มากทุกคน ตอนนี้ เดี๋ยวเราเนี่ย เดินไป หาท่านยมกันก่อนไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะอยู่ ที่ผมเนี่ยได้นั่งประจำกับท่านหรือเปล่านะ วันนี้ก็ไม่ได้พาน้องต้นกล้ามานะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> นี่ เห็นก้อนเนี้ยที่ต้นกล้าเล่นวันนั้น ต้นนี้นะครับต้นกล้าคิดว่าเป็นต้นแก้วมังกรนะ ต้นก็คิดว่ากินได้นะ ดูตอนนี้คือแบบป่าเนี่ย แห้งแล้งแล้วนะแต่ ในวิหารเนี่ย ป่าเนี่ยสมบูรณ์มากเลย คือ กว่าจะขึ้นมาทางนี้ได้คือ ต้องปีนหน้าผาขึ้นมาทุกครั้งเลยนะ ถ้าลงไปทางอื่นเนี่ย มันจะลงไปไม่ได้ทุกคน นี่ อยู่แบบ มองมันเนี้ยเหมือนว่าระยะเนี่ยใกล้ๆเลยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย บอกเลย ว่าระยะไกลมาก ถ้าลงไปอีกเนี่ย เหนื่อยมากขึ้นมา แล้วเมื่อกี้นะผมเนี่ย ระหว่างทางที่ขึ้นมานะ ได้ยินเสียงเหมือนเคาะระฆังด้านล่างนะ ไม่รู้ว่าเคาะมีอะไรเกิดขึ้น เรื่องหรือเปล่า มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ แต่เคาะระฆังหลายทีอยู่เลย ก็จะถ่ายให้ดูนะตอนนั้นแต่กำลังขึ้นหน้าผานะ ก็ รอท่านยมแบบนานมากเลยนะ แต่เหมือนว่าท่านเนี่ย ยังไม่ได้เดินทางมาเลย ผมก็คิดว่าเดี๋ยว จะลองเดินตามหาท่านดู นู่นนะ วิหารอยู่ข้างล่างนู่นนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเพราะว่าป่ามันรกมาก อ๋อนู่นนะครับทุกคน ยังเจออยู่นะ นู่น วิหารอยู่ด้านล่าง ตอนนี้คือ ป่าเนี่ย มันแห้งหมดเลยนะ คือ ย่ำใบไม้ตรงไหนเนี่ยก็จะได้ยินเสียง ตรงนั้น หมดเลย ถ้ามี อะไรที่อันตรายเข้ามาใกล้เนี่ย คือจะได้ยินเสียง ง่ายมาก เพราะว่า มันเป็นฤดูใบไม้ผลินะ ใบไม้มันก็เลยแห้งแล้วก็ เหมือนว่าจะผลิดอกออกมาใหม่นะ ผลิดอกผลิใบ เหนื่อยมาก ขึ้นมาไกลมากแล้วเนี่ยทุกคน ห่างไกลจากวิหาร ทุกคนแล้วก็ดูเหมือนว่า จะมีรอยอะไรไม่รู้อยู่แถวๆนี้นะ เนี่ยเหมือนว่ามาคุยหาอะไรกิน ไม่รู้ว่าเป็นนกหรือไก่ป่าเหมือนกัน เพราะว่าบริเวณเนี้ย ไก่ป่าก็เยอะมากเลยนะ ป่าแถวนี้นี่ ผมบอกเลยว่า เหมือนว่าเคยมีน้ำอยู่แถวๆนี้นะเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีร่องน้ำอยู่ทุกคน ตรงนี้ก็เป็นต้นไทรนะ ท่านยมครับ ท่านยมครับ ลองตะโกนหาท่านยมดูนะ เพราะว่า ท่านเนี่ยบอกว่าจะ มาเจอกับผมนะแต่ผมเนี่ย รอแบบหลายชั่วโมงแล้วนะแต่ ท่านเนี่ยไม่เดินทางมาสักที ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะ เหมือนว่าผมเนี่ย จะเดินทะลุมาถึงป่าใหญ่นะ เดินเลยวิหารมาอีกเนี่ย มันจะมีป่าใหญ่อยู่นะทุกคนดูดิ ตรงนี้เป็นไม้ไผ่ใหญ่ละ ถ้าลงไปหุบข้างล่างเนี่ย เป็นป่าใหญ่แล้วนะ คือป่าใหญ่เนี่ยผมบอกเลยว่า มันมีพวกเสือ พวกงูยักษ์อยู่นะ ถ้าคนใจไม่ถึงเนี่ย เดินแถบนี้ไม่ได้ ซึ่งผมคนหนึ่งก็ ไม่กล้าเดินเพราะว่าไม่ได้มีวิชา ที่เก่งเหมือนท่านยมอะไรมากนะ แต่ท่านยมเนี่ยมีวิชาอาคมที่เก่งกาจแล้วก็ เดินได้ทั่วป่าเลยแหละผมบอกเลย นี่ถ้าเดินไปทางโซนนี้นะทุกคนคือมันจะเป็นป่าใหญ่ข้างล่างนู่นนะ แล้วได้ยินข่าวว่ามีพวกเสือ พวกอะไรเยอะแยะไปหมดเลยที่อันตรายกว่าที่ผมเคยเจอ ท่านยมก็เคย ได้เล่าขาน กับผมเหมือนกันนะเรื่องแบบนี้ ดังนั้นผมเนี่ยต้องควรระวังนะ เราไม่เข้าไปก้าวก่ายและ เข้าไปยุ่งในป่าแถบนี้ดีกว่า ไปทุกคนผมว่าถ้าไม่เจอเนี่ยผมจะเดินเลาะไปทางข้างล่างนู่นเลยแล้วกัน แล้วจะเป็นยังไงนะ ทุกคนครับ เหมือนว่าผมเนี่ยจะเดินมาเจอห้าง ที่แห่งหนึ่งนะ นี่นะ ไม่รู้ว่าห้างใครเหมือนกัน แต่ผมเดินมาถึงเนี่ย ผมคุ้นๆแล้วนะ เดินมาไกลมาก จากที่ในเขตป่าใหญ่เมื่อกี้ แล้วเดินมาเจอห้าง ห้างร้างนะ เฮ้ย บริเวณนี้เนี่ยผมจำได้แล้วนะ ผมเนี่ยเคยมาอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วก็มาเจอกับห้างนี้ ผมเนี่ยได้ขึ้นไปพักนะ ถ้าผมจำไม่ผิด อย่าบอกนะว่าผมเนี่ย ได้เข้ามาในเขตของไอ้สมิง ที่แต่งตัวเป็นชุดพระแล้วนะ เพราะว่าผมเนี่ยจำได้เลย มีสมิงต้นหนึ่งเนี่ย แต่งตัวเป็นชุดพระบริเวณเนี่ยแหละ แต่ผมเนี่ยไม่ได้มานานแล้วนะ อย่างเงี้ยผมเนี่ยต้องระวังให้ดีเลย เพราะว่ามันมีอันตรายอยู่รอบๆนี้ละ ไม่มีอะไรเนี่ยผมปีนขึ้นต้นไม้ต้นนั่นแหละ เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันมีที่พักอยู่ เนี่ยทุกคน นี่เป็นกล้วยไม้นะเป็นกล้วยไม้ป่านะ เหมือนว่ามันจะมีคนเนี่ยเก็บมาไว้ตรงนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะ พวกเนี้ยน่าจะเป็นพวกที่หากล้วยไม้นะ นี่ มันไม่ได้อยู่ตรงต้นนี้อยู่แล้ว เหมือนผมเนี่ยเดินหลงมาตรงไหนผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่เป็นกล้วยไม้ป่านะ เดี๋ยวจะเก็บไว้ตรงนี้นะมันจะได้เติบโตแล้วก็ขึ้นใหม่นะ เพราะว่าไอ้กิ่งเมื่อกี้มันไม่มีอะไรให้เกาะนะมันก็เลย โตไม่ได้ ผมได้วางตรงนั้นละ บริเวณแห่งนี้เลยนะ ที่ผมบอกเลยที่ได้เจอกับ สมิงอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ วันนั้นเนี่ย บอกเลยว่ามันได้มาจากทางป่าฝั่งนู้น ไม่ได้มานานเหมือนกันนะถือว่า ก็ยังเหมือนเดิมแต่ไม้เนี่ยผมว่าน่าจะขึ้นไปนั่งไม่ได้ละเพราะว่ามันน่าจะผุและใกล้พังละ ถ้าขึ้นไปเนี่ยเผื่อๆตกลงมาเลยนะ ก็เดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ย ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาพิสูจน์ ตรงนี้อีกครั้งดีกว่าเพราะว่าตอนเนี้ย มันเป็นช่วงเย็นแล้วนะ แล้วก็ต้องรีบเดินทางกลับด้วย เดี๋ยวไว้วันหลังถ้าใครยังไม่เคยเจอนะ ผมเนี่ย จะพาทุกคนเนี่ยมาพิสูจน์ว่าตรงเนี้ย มันมีสมิงอยู่จริงนะ ก็ครั้งที่แล้วที่ผมมาเนี่ย ผมได้เจอแบบจังๆเลยแล้วมันกลายร่างเป็นเสือแบบระยะไกลด้วย ไอ้สมิงตัวเนี้ยมันดุร้ายมาก แล้วมันอยู่ตัว ตัวเดียวเลยที่แบบไม่ไป รวมพรรครวมพวกกับใครนะ ไอเสือตัวเนี้ย ไปเดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับไปที่วิหารดีกว่าเผื่อๆท่านยมเนี่ยจะวนกลับไปทางนั้นนะ แล้วก็ต้องรีบกลับด้วยเพราะว่ามันเริ่มจะค่ำแล้วด้วยตอนนี้ก็ เป็นช่วงเย็นนะ ไปทุกคน ก็ เหมือนว่าผมเนี่ย จะเดินทางกลับมา ฝั่ง หมู่บ้านแล้วนะแล้วก็ ผมเนี่ยวนหาวิหารเนี่ยไม่เจอนะทุกคน จากทางผมเนี่ยกลับไปทางเดิมเลยแต่อยู่ดีเส้นทางเนี่ยที่ผมได้เดินเนี่ยมันก็หายไปนะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ ยังกลับมาโซนที่มีต้นในนี้เยอะอยู่เลยนี่ ตอนนี้ แต่ตอนนี้ใกล้ถึงหมู่บ้านละหมู่บ้านผมอยู่ด้านล่างเขานี้เอง ก็ จากนั้นเดี๋ยวผมเนี่ยไว้ไปหา ท่านยมเนี่ย อีกรอบหนึ่งแล้วกันเพราะว่ารอบนี้เหมือนจะเสียเที่ยวนะแต่ก็ยังพาทุกคนเนี่ยได้ชมธรรมชาติแล้วก็ชม วิหารนะ ก็ถือว่า พาพวกพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยมาชมพวกวิหารแล้วก็ชมเขาธรรมชาติแบบนี้กัน นี่ครับ นี่ ตัวในต้นเนี้ยมันมีดอก เจอไหมดอกมันขึ้นเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าดอกมันเนี่ยเวลามันโตขึ้นเนี่ยมันจะมีลูกของมันหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ตรงข้างล่างเขาลูกนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านของผมละ ถือว่า ลงกับเขาวิหารนะเมื่อกี้ โอ้ลื่นมากเลยเราต้องเดินแบบระมัดระวังนะ เพราะว่า ป่าแถบเนี้ย มีแต่เป็นหน้าผาแล้วก็ก้อนหิน นี่ หมู่บ้านข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้านผมแล้วนะทุกคน ได้ยินเสียงนี่ ธรรมชาติแบบว่าสวยมากเลยนะ ผมบอกเลยถ้าแบบไม่ใช่ช่วงแบบหน้าแล้งหรือว่า ช่วงที่แบบใบไม้เนี่ยกำลังผลินะผมบอกเลยธรรมชาติสวยมาก นู่นนะครับข้างล่างก็จะมี เหมือนว่าเป็นเสาแล้วก็มีวัดอยู่ไกลๆนู่นนะ นู่นเลยเดินทางไกลๆ ก็ว่าเพื่อนๆผมไม่เคยมานะตรงบริเวณแห่งเนี้ย มีผมคนเดียวที่เดินมาถึงนะ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าเพราะว่าผมเนี่ยก็ได้มานานละ แล้วไม่เจอท่านยมเดี๋ยวไว้ มาหาท่าน รอบหน้าแล้วกัน ไปเดี๋ยวผมเนี่ยเดินลงหน้าผาให้ดูนะ คือหน้าผาเนี่ยชันมาก แต่วิหารที่ผมเดินดูเนี่ยหายไปเลยนะ ไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกัน โอ้โห โอ้โหวิ่งลงเลยนะ ไปทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วก็ ถ้าผม จะไปหาท่านยมอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้คือต้องเดินทางกลับบ้านก่อนแล้วเพราะว่า พระอาทิตย์เนี่ยเริ่มตกดินแล้วนะแล้วก็ ไม่ได้เอาอุปกรณ์ที่จะแคมป์ในป่าเนี่ยมาเลย เดี๋ยวถ้านอนในป่าเนี่ยมันจะอันตรายแล้วนะเดี๋ยวโดนสมิงเนี่ยลากไปกินเอาได้นะ